เสียดายที่เขาไม่เก็บนะคะ เหลือเต็มเลย คอกม้าค่ะ ตรงนี้จะมีฟาร์มเยอะเลยค่ะ จะมีกลิ่นคล้ายๆ แม่น้ำกองโดนี่จุดกำเนิดอยู่บนภูเขาสูง สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นิดออกข้างนอกนะคะ มาปั่นจักรยานกันค่ะ วันนี้จะพาไปหาผักค่ะ เป็นผักที่เกิดตามธรรมชาตินะคะ ผักป่าที่เราสามารถเก็บได้ในช่วงหน้าหนาวอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าถ้าจะให้ดีผักชนิดนี้เขาจะนิยมเก็บกันช่วงหน้าหน้าร้อนนะคะ ช่วงที่ใบไม้พึ่งผลิใบนะคะ ช่วงนั้นเขาจะมาผลัดใบแล้วก็อ่อนน่ากินนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีให้เก็บค่ะ ผักชนิดนี้จะอยู่ในคลองที่เป็นน้ำใสน้ำสะอาดนะคะ จะมีสองชนิดค่ะที่นี่จะพาทุกคนไปดูวันนี้นะคะ อาจจะหลายคนอาจจะรู้จักแล้ว แต่ว่าอีกหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะคะ เดี๋ยวนิดจะพาไปดูกันค่ะว่าเป็นผักอะไรนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ปั่นมาจะเกือบสามกิโลแล้วค่ะ ยังไม่ได้ผักเลย <laughs> เพราะว่ามันลึกมากนะคะ ช่วงนี้น้ำเยอะค่ะ นิดไม่กล้าลงนะคะ มันหนาว เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันค่ะ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ คอกม้าค่ะ ตรงนี้จะมีฟาร์มเยอะเลยค่ะ ฟาร์มที่เขาปลูกอ่ะ พืชผักนะคะ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
โอ้ย ตัวยังไงเป็นกองอ่าง
<laughs> อีหยังกองอากงาก
ไม่
<laughs> ผัก
ดูไหนก็มา
เยอะมากๆเลยค่ะ อ่ะย่างไปเบิ่งหน่อยเร็ว
นี่ไง มีงูนะ ตรงนี้มีงู
<laughs>
<laughs> อันนี้มันไม่ใช่ มันคนละอย่างไม่ใช่
ใช่ไหม อันนั้นล่ะ
กลิ่นมันไม่ใช่ อืม เหมือนกัน ไม่ใช่
อ๋อ
มันดูคล้ายๆแต่มันไม่ใช่เนี่ย ดูดิ
เออ
เราเห็นไหม เหมือนน่ะ
อืม
ไม่ใช่
เหมือนจะใช่แต่ว่าไม่ใช่นะคะ
เออ
ตรงนี้เขาน่าจะทำไว้ให้กบมีที่พักพิง
ใช่
เอาก้อนหินมาขวางน้ำไว้ไม่ให้น้ำมันเซาะ
อืม
ถ้าน้ำมันไหลเร็วกบมันจะอยู่ไม่ได้นะคะ
อืม
เหมือนเป็นการอนุรักษ์ไปในตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่เนาะ
นี่
เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินลงไปดูแม่น้ำนะคะ เป็นน้ำเอ่อ
สองสาย
เป็นแม่น้ำสองสายที่มาบรรจบกัน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแม่น้ำกองโดที่ผ่านบ้านหลังเก่าของนิดนะคะ แล้วก็ผ่านบ้านพี่ดอกไม้ไหลยาวลงมา แล้วก็มาบรรจบกับแม่น้ำโรนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ เก็บบรรยากาศค่ะ เพราะว่ายังหาผักไม่เจอเลย <laughs> ปั่นมาแล้วสี่กิโลห้ากิโล
ผักเจอแต่มันอยู่ในน้ำลึก
ใช่ มันลึกเก็บไม่ได้
อ่า
ไกลมาก พาดอกไม้มา
อ่ะขวามือ
ขวามือฝั่งนี้นะคะ เป็นแม่น้ำกองโดไหลลงมาจากภูเขานะคะ ฝั่งที่พี่ดอกไม้อยู่ค่ะ อยู่ในเขตคันโตนโวนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นแม่น้ำโรนค่ะ ไหลมาจากวาเล่นะคะ ที่ผ่านบ้านนิดลงมานะคะ แล้วก็ไปบรรจบกันที่ทะเลสาบเจนีวาค่ะ ดูสีน้ำค่ะ สวยมากๆเลย เย้ ไปค่ะ ยังตามหาไม่เจอนะคะตอนนี้ วันนี้ลบหนึ่งองศาค่ะ อากาศหนาวมากเลย เนี่ยนะคะ เป็นคลองน้ำไหลค่ะ ข้างหน้ามีเขียวๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่จริงๆค่ะ นี่ เอา น้ำเย็นมากเลยนะคะ นี่เตรียมถุงมือแล้วก็ ถุงมาใส่ผักด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองเก็บให้ดูนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่ามันกินได้ สามารถไปลอง เก็บมากินได้ค่ะ แบบนี้กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จะมีกลิ่นคล้ายๆ นิดไม่แน่ใจคล้ายๆยอดมะม่วงอะค่ะ ถ้าใครเคย ได้กลิ่น เคยดมเนาะ ยอดมะม่วงน่าจะคล้ายๆแบบนั้นค่ะ คล้ายๆ ขึ้นฉ่ายบ้านเรานิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้กลิ่นแรงขนาดนั้น หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวนิดจะลองเก็บนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนค่ะ อืม ได้กลิ่นอ่อนๆนะคะ เหมือนยอดมะม่วงอย่างที่นิดบอกนะคะ เนี่ยค่ะ งามมากเลยค่ะ อันนี้กินได้นะคะทุกคน นิดเคยเก็บกับพี่ดอกไม้เมื่อช่วงซัมเมอร์นะคะ อ่อนๆเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยไปเก็บมาลองดูนะคะ ทานได้ค่ะ
Не надо? Наверх.
อ่าฮะ
Она
ไม่เก็บเยอะค่ะ
Наверх.
นี่ งามมากเลยค่ะ เขาจะมักอยู่ในน้ำสะอาดนะคะ น้ำไหลแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกพันหนึ่งนะคะ ใบกลมค่ะ อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นใบกลมๆเนาะ ดูน้ำนะคะ ใสมากๆเลย กำลังเป็นยอดขึ้นมา ดูค่ะ อืม ลองเก็บดู เก็บให้ดูแบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะคัดเอาแค่เฉพาะยอดนะคะ ที่กินได้เนาะนี่ค่ะ น้ำใสมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผัก ถ้าใครจะไปเก็บนะคะ ถ้าเป็นคนไทยเราก็จะเรียกสลัดน้ำนะคะ ที่นี่เรียกเรียกว่าเครซง มีลูกหอยด้วยเนี่ย เล็กๆ เห็นไหมคะ กล้องไม่ซูมเลย เนี่ยค่ะ นี่จะเอาไม่เยอะนะคะ เก็บแค่นี้ เนี่ยค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ พอแล้วเนาะ ดูนะคะ ทุกคนระหว่างทางที่ปั่นจักรยานกันค่ะ ผ่านมาทางไร่ผลไม้นะคะ ยังมีแอปเปิลเหลือเต็มเลยค่ะ อันนี้คือเขาไม่เก็บแล้วนะคะ เป็นแอปเปิลพันธุ์เขียวนะคะ พอสุกมากๆแล้วก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ยังดกอยู่แล้วค่ะ มีแทบทุกต้นเลยนะคะ เนี่ย แต่อากาศหนาวมากแล้วค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่ ลูกสวยมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย เหลืองทองเลยนะคะ น่าเสียดายเนาะ เขาไม่เก็บเลยค่ะ ไล่แบบ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก็บนะคะ เขาเก็บไปแล้ว แต่ว่าคืออันนี้คือเป็นแอปเปิลที่ลูกเล็กที่เขาคัดเอาแล้วนะคะ เหลือเป็นลูกที่เหลือนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากๆเลย เหลืองทอง อันนี้คือลูกที่เขาไม่เอาแล้วนะคะ อันนี้สวยๆ เนี่ยค่ะ สามสี่ลูกเนี่ย สวยมากเลย เดี๋ยวนี้จะเก็บ อืม สวยมาก เสียดายที่เขาไม่เก็บนะคะ เหลือเต็มเลย นี่ เนี่ยค่ะ ไม่ได้เสียนะคะ ลูกก็ดีๆนะคะ มันเริ่มสุกแล้วค่ะ เป็นสีเหลืองทองแล้วนะคะ เป็นไร่เลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนเดินดูสักหน่อยนะคะ เยอะมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เหลือเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นิดว่าทานได้นะคะ ยังกินได้เนาะ อากาศลบห้าองศาค่ะ บางวันเนาะ ดูค่ะ ลูกสวยๆเลยนะคะ นี่ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะ ดูค่ะ ลูกนี้ก็สวยมากเลย เดี๋ยวนี้จะเก็บนะคะ อุ๊ย เสียดายมากเลยค่ะ เยอะมากๆเลย แต่เขาไม่เก็บนะคะ ถ้าบ้านเราก็คงเป็นลูกเหลือค่ะ ที่มันหมดฤดูแล้วเขาไม่เก็บเนาะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย ไป ไปต่อกันค่ะค่ะทุกคนและนี่นะคะ คือผักที่นิดไปเก็บมาวันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เอาไปไม่ต้องใกล้ๆก็ได้เลย จะมีสองชนิดนะคะที่เก็บมาวันนี้เนาะ ชนิดแรกก็คือผักชีล้อมนะ ชนิดหนึ่งก็เป็นผักกาดน้ำหรือว่าสลัดน้ำนั่นเองนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เอาไปไม่ต้องใกล้ๆ เนี่ย อันนี้คือชีล้อมนะคะ มืดบ่
อืม บ่มืด
เดี๋ยวมามองเปิดไฟก่อน เนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้คือผักชีล้อมนะคะ หาทานได้ช่วงนี้ก็ยังยังมีให้เก็บค่ะ แต่ว่าทางที่ดีก็คือจะเก็บช่วงใบไม้ผลินะคะ ช่วง ฤดูใบไม้ผลิจะเขาจะ งอกออกมาใหม่จะ น่ากินกว่าค่ะ แล้วก็อันนี้ผักสลัดน้ำนะคะ สลัดน้ำนี่เราก็จะเก็บเฉพาะยอดนะคะ ส่วนมากก็จะกินเฉพาะยอดแบบนี้ค่ะ เนี่ยเอาขอต้องเบิ่งไกลๆแล้ว เนี่ยค่ะใบแบบนี้ ใบจะกลมๆนะคะ ถ้าในภาษาฝรั่งเศสก็จะเรียกว่าเครซง เครซงนะคะ ก็จะเกิดตาม ธารน้ำนะคะ น้ำสะอาดนะคะ ถ้าในแม่น้ำใหญ่ๆก็คงจะไม่มีเพราะว่าน้ำจะไหลเร็วนะคะ ส่วนมากจะเป็นคลองเล็กๆอะค่ะ ที่จะหาทานได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะล้างแล้วก็ ลองทานดูค่ะ ยังไงก็ถ้าใครอยากจะลองก็ไปหาลองเก็บมาทานได้นะคะ รับรองว่า กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้มี สารพิษตกค้างหรือว่า เป็นพิษต่อร่างกายนะคะ ก็ยังไงก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้นิดจะไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.